ครับสวัสดีครับพบกับผม Notmoderndog นะครับ
ครับสวัสดีครับผม น็อตมอด็อกนะครับพบกันยามแลงนะครับมื้อนี้ไป
มื้อนี้นะครับ มีโอกาสได้ไปหว่านแหนะครับ
ว่านแหมานะครับได้ปลาสดๆไปปิ้งปลา
เนื่องจาก ปลามันขึ้นจากอ่องฮวกนะครับก็ได้
กินกับตำถั่วนะครับอันนี้ปลาสดๆเลยครับ
ปลาขาวมาพอดีจะเอามาปิ้งกินกับตำบักถั่วนะครับพี่น้อง
FC บรรยากาศอยู่แคมป์ท่งนะครับ พระอาทิตย์ใกล้ที่ตก
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ไร่อยู่นานะครับยามมื้อแลงพระอาทิตย์ใกล้สิตกแล้วนะครับ ก็พากันมานั่งเล่นอยู่เถียงนะครับ
รีสอร์ท
รอกินปิ้งปลานะครับ ผมอันนี้ก็พี่ต้อยนะครับ เจ้าของ เถียงนานะครับหรือว่า
ราคาเป็นกันเองนะครับมีทุกอย่างระบบไฟฟ้า
ชื่อ
ขาดอย่างเดียวคือน้ำประปา
เพิ่นเถียงเพิ่นชื่อว่าสุขสุขโฮมสเปิร์มเพิ่นว่าครับพี่น้อง นี่ก็ ปิ้งใกล้สิสุกแล้วนะครับก็ อันนี้ก็พ่อครัวนะครับ ครูแคทนะครับก็จะเริ่มตำบักถั่วแล้วครับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำผู้นี้แหละครับผม ตำบักถั่วแซ่บๆนะครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ พี่น้องมานะครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ แบบบ้านๆนะครับ แบบพอเพียงอีสานบ้านเฮานะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ เพิ่นว่า
ปลาซิวใส่ปลา
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดนะครับ มาตุ้มมาโฮมกันนะครับก็สิมีสมาชิก ก็คือครูแคทนะครับ เป็นพ่อครัวนะครับ แล้วก็พี่เกียรติเป็นไปรษณีย์นะครับ แล้วก็พี่ต่อยนะครับ เจ้าของฟาร์มไก่นะครับ ก็มานั่งซุ่มแซวกันนะครับ พอได้กินข้าวพอได้เว้ากันนะครับ จิบ เหล้าขาวจักหน่อยนะครับ ผมพอแก้หนาวพี่น้อง อันนี้ก็ผงนัวนะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ผมใส่หลายก็บ่ดีครับผมหัวสิโปกครับ
ไม่เคยสัมผัสกับเสื้อเลยครับ วันนี้ ย้อนอดีตตีนซิ่วครับแต่เป็นภาพจำลองครับผม อาจจะใช้เนื้ออย่างอื่นแทนนะครับ คุณเมฆคุณเมฆ ปกติเราจะกิน
โอ้ยอย่างนัวครับ
ขออนุญาตนะครับไม่ใช่ทารุณสัตว์นะครับผม
เอาเรียบร้อยป่ะนี่ซิมรู้ป่ะนี่แซ่บอยู่บ่
ตำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งเพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บ ลองเบิ่งดู เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวตักใส่ถาดนะครับ แล้วก็กินกับปิ้งปลาฮ้อนๆ นะครับ กับย่างขาหมูคากินะครับ หมูป่าคากินะครับ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับ ซุมแซวกันกินนำกันหลายคนมันจั่งแซ่บนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ นะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามรับชมครับ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ